สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเซต skill ไฮไลท์นะครับผมบอกไว้เลยว่าสายไฮไลท์มือใหม่นะครับหรือว่ามือไม่ใหม่ก็ทำได้เช่นกันนะครับผมนะอันดับแรกก็จะเป็นจัสตินนะครับผมแล้วก็แคโรลินแล้วก็ไนรี่นิกิต้าแล้วก็บิสตันนะครับผมเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับผมเพราะว่าตัวจัสตินนะครับผมทำการเด้งเลือดนะครับผมเวลาโดนยิงนะครับผมส่วนแคโรลินนะครับผมจะถือลูกซองวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมเหมือนลักษณะที่ว่าเราถือปืนจะวิ่งช้าลงแต่แคโรลินจะทำให้ถือปืนวิ่งเร็วขึ้นนะครับส่วนไนลี่นะครับผมจะทำการเด้งเลือดเวลาเราตั้ง ice wall นะครับผมเวลาตั้งเยอะก็เลือดเพิ่มเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยไม่ต้องพันยาก็ได้นะผมใช้ skill แบบนี้บอกเลยว่าดีเกิน ส่วนนิกิต้านะครับผมเราจะทำการใช้เวลาซองหมดกระสุนนะครับผมมันจะ reload โคตรเร็วนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือ skill สัตว์เลี้ยงนะครับผมตั้ง ice wall ใกล้ขึ้นแล้วก็ตั้ง ice wall ไกลขึ้นนะครับผมปาระเบิดก็โคตรไกลนะครับผมโอ้โหบอกไว้เลยว่าดีเกินดีสุดๆเลยครับ